อยากจะทำเนื้อหาโปรโมททำโฆษณาหรือว่าทำคอนเทนต์ก็ไม่จำเป็นจะต้องมี production ใหญ่โต แค่สั่ง เอ ไอ ก็สามารถทำได้แล้ว
คุณจะไม่ได้ตกงานเพราะ เอ ไอ นะ แต่คุณจะตกงานเพราะคนที่ใช้ เอ ไอ เอ ไอ ทุกตัวสามารถสร้างภาพที่สวยหมด แต่ปัญหาก็คือว่าไม่ได้ดังใจ มันก็เลยต้องมีเทคนิคหรือมีวิธีให้ภาพนั้นออกมาได้ตรงกับใจเรา จนมาถึงตรงนี้หลายอาชีพตกงานไปเรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีก็คือผมก็สอนลายกะเหรี่ยง อันนี้ก็เป็น Data Set ของผม อันนี้ก็จะเป็นผลงานนะครับที่ เอ ไอ ออกแบบโดยใช้ลายกะเหรี่ยง ให้ เอ ไอ เปลี่ยนผมให้เป็นโดเรมอนหน่อย แล้วก็เอามาสีไวโอลิน
อย่างที่เอิญบอกเสมอๆค่ะว่าเราอยู่ในยุค เอ ไอ กันแล้ว การใช้ชีวิตการทำงานการทำธุรกิจก็เปลี่ยนไป อยากจะทำเนื้อหาโปรโมททำโฆษณาหรือว่าทำคอนเทนต์ก็ไม่จำเป็นจะต้องมี production ใหญ่โต แค่สั่ง เอ ไอ ก็สามารถทำได้แล้ว และในงาน ไซต์ สองพันยี่สิบห้า ที่จัดโดยสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ งานรวมนวัตกรรมและสตาร์ทอัพที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ก็มีเวทีสัมมนาเวทีหนึ่งค่ะ ที่รวมทุกมิติของ เอ ไอ เอาไว้ในที่เดียว Thailand เอ ไอ Horizon โดยสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติร่วมกับ ไอ ที ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไอ ที ยี่สิบสี่ เอช อาร์ เอส ซึ่งก็มีหัวข้อหนึ่งที่คนให้ความสนใจมาก ๆ เลยค่ะ ก็คือยุคใหม่ของการสร้างคอนเทนต์ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหาภาพและวิดีโอด้วย Generative AI คนน้อยงบน้อยก็ไม่ใช่ปัญหา โดยดรจีรางคำนวณตา อาจารย์ประจำมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่วิทยาเขตแม่ฮ่องสอน และเจ้าของโรงแรมพาโนรามาจังหวัดแม่ฮ่องสอน เราได้คัดเลือกบางช่วงบางตอนมาให้ชมกันค่ะ ไปฟังกันเลย
สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ก็มาไกลเลยนะครับ มาจากแม่ฮ่องสอนนะ มาชวนคุยแล้วก็มาแบ่งปันประสบการณ์กันนะครับ ผมเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านในในห้องนี้มีหลากหลายประสบการณ์เลย มีทั้งท่านที่เชี่ยวชาญเรื่อง เอ ไอ อยู่แล้วนะครับ ใช้กันอยู่ทุกวันกับบางท่านที่ยังสนใจมีความสนใจแล้วก็อยากเข้ามาสู่การใช้ เอ ไอ นะครับ อย่างเป็นจริงเป็นจัง มันสำคัญนักเหรอ เอ ไอ ทำไมเราถึงต้องมาสนใจเรื่อง เอ ไอ คุณเจนเซ่นหวงเป็น ซี อี โอ ของ NVIDIA เป็นบริษัทที่เป็นเรื่องของฮาร์ดแวร์ เอ ไอ ท่านบอกว่าคุณจะไม่ได้ตกงานเพราะ เอ ไอ นะ แต่คุณจะตกงานเพราะคนที่ใช้ เอ ไอ เป็น ก็คือจะมีคนมาแทนที่คุณถ้าคุณไม่พัฒนาตัวเองไม่เรียนรู้นะครับ ส่วนคุณ Dario Amodei นะครับ ซี อี โอ ของ Anthropic บอกว่าอีกไม่ถึง ห้า ปีเนี่ยงานออฟฟิศต่างๆ งานปฏิบัติการอะไรต่างๆ น่าจะหายไปหมดแล้ว ส่วนคุณมาร์คคิวบันเขาบอกว่าคุณมาร์คคิวบันเป็นเป็นนักลงทุนนะครับในรายการ Shark Tank ก็บอกว่าเด็กยุคใหม่เนี่ยต้องรู้จัก เอ ไอ แล้วนะ ต้องใช้ให้เป็นแล้วนะ เพราะว่าตอนนี้โลกมันเปลี่ยนไปไวเหลือเกิน มันก็เป็นยุคที่บอกว่าปลาไวกินปลาช้าครับ ถ้าเราไม่เรียนรู้เราไม่อัปเดตตัวเองตลอดเวลา เราก็คงไม่ทันแล้วของใหม่ๆมาตลอด แล้วก็เข้าสู่เรื่องของ generative AI นะครับ ตัวที่เป็นเรื่องของการสร้างภาพนะครับ เอ ไอ generation หลักๆเนี่ยเราสามารถสร้างภาพนะครับง่ายๆได้ น่าจะไปอยู่ใน สาม รูปแบบใหญ่ๆนะครับสามรูปแบบใหญ่ๆ คืออะไรบ้างหนึ่งก็คือเรื่องของการใช้ผ่านเว็บไซต์หลายๆท่านเนี่ยเคยใช้ละมีการพิมพ์ prompt เข้าไปแล้วก็ได้รูปภาพออกมา ข้อดีของมันก็คือความง่ายมีความง่าย เราใช้ที่ไหนก็ได้ แต่มันก็อาจจะติดเรื่องของอะไรเรื่องของความเป็นส่วนตัวเรื่องของข้อมูลต่างๆนะครับบางอย่างเราต้องอัพไฟล์ขึ้นไปบนเซิร์ฟเวอร์ของบริษัท บริษัทอาจจะเอาไฟล์ของเราไปทำอะไรเราก็ไม่รู้ ทุกอย่างที่เรา gen ออกมาเราสร้างออกมาจากสมองจากความคิดเรา บางอย่างก็ถูกเผยแพร่ให้กับบุคคลอื่นนะครับ ถ้าเราไม่ได้จ่ายตังค์นะฮะหรือไม่ได้ซื้อแพ็กเกจพิเศษต่างๆเนี่ยก็แปลว่าทุกคนก็สามารถใช้สิ่งที่เราสร้างขึ้นมาได้เช่นกันเพราะฉะนั้นมันก็มีสิ่งที่แลกเปลี่ยนกัน ข้อดีอีกอย่างคือมันก็ไม่ต้องติดตั้ง ไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องยุ่งยาก ไม่ต้องมีความรู้เรื่องของ tech นะครับไม่ต้องมีฮาร์ดแวร์เจ๋งๆ ก็สามารถใช้งานได้แพ็กเกจก็จะมีทั้งฟรีและจ่ายตังค์ส่วนใหญ่ผมก็ตอนนี้ก็ยังพยายามใช้ของฟรีอยู่นะครับมีตัวจ่ายตังค์มีเล็กน้อย อย่างที่สองก็คือใช้งานบนเครื่องคอมพิวเตอร์ของตัวเอง อันนี้ก็มีความจำเป็นนิดนึงที่จะต้องมีฮาร์ดแวร์ที่มันต้องดีนิดนึงนะครับ เราอาจจะต้องลงทุนซื้อคอมพิวเตอร์ที่มันใช้งาน เอ ไอ ได้ฉะนั้นตัวนี้ก็จะเป็นราคาที่ต้องจ่ายนะครับเพื่อให้เราสามารถใช้งานได้ โดยที่เราจ่ายลักษณะจ่ายครั้งเดียวจบ หลายๆอย่างก็คือเราต้องการความรู้ด้านเทคโนโลยีสักนิดหนึ่งเพิ่มขึ้นมานะครับก็คือเราต้องติดตั้งโปรแกรมเอง ต้องทำการ setting ต่างๆเองนะครับแต่ข้อดีที่ได้มาก็คือมีความเป็นส่วนตัวครับ เราเนี่ยสามารถที่บอกว่าข้อมูลทุกอย่างมันอยู่บนเครื่องเรา เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องกลัวว่าใครจะเห็นข้อมูลของเรา ใครจะเอาข้อมูลของเราไปใช้ ส่วนสุดท้ายก็คือการเช่าคลาวด์หรือว่าเช่าเซิร์ฟเวอร์ อันนี้ก็คือเหมือนกับเช่าอุปกรณ์ที่มีประสิทธิภาพสูง แล้วก็มีการใช้จ่ายตามจริง จ่ายเป็นรายชั่วโมง หรือเป็นรายแพ็กเกจนะครับ แล้วแต่ที่เขากำหนดไว้ เรื่องของความเป็นส่วนตัวก็ค่อนข้างมีความเป็นส่วนตัวที่สูง เพราะว่ามันก็เหมือนกับเครื่องประจำตัวเรานี่แหละนะครับ แต่ว่าเราไม่ต้องเป็นเจ้าของเครื่อง เราไม่ต้องมีผู้ดูแล แต่ว่าเราก็ต้องจัดการหลาย ๆ อย่างเอง ต้องลงโปรแกรมเอง ต้องทำ setting ต้องทำเรื่องทุกอย่างเอง อันนี้ก็จะเป็น สาม วิธีที่จะใช้ คราวนี้ถ้าเราจะบอกว่า เอ๊ะ แล้วการสร้างภาพเนี่ยนะครับ มันเป็นแบบไหนบ้าง เราก็อาจจะบอกสรุปได้เป็น สอง วิธีนะครับหนึ่งก็คือสร้างภาพแบบ text to image ก็คือเขียนสิ่งที่เราต้องการพิมพ์ลงไป แล้วเราก็จะได้รูปภาพกลับคืนมา และอย่างที่ สอง ก็คือ image to image image to image คืออะไร ก็คือการที่เราใส่รูปภาพ รูปภาพที่เป็นต้นฉบับต้นแบบ เพื่อให้ เอ ไอ เนี่ยสร้างตามหรือปรับเปลี่ยนให้ถูกใจเรา อันนี้ยกตัวอย่างเช่น ผมต้องการเพื่อนที่บ้านที่บ้านบอกว่าเอออยากเปิดร้านซักผ้าห้องสองคูหา เราก็เลยบอกว่าโอเคงั้นลองให้ เอ ไอ ช่วยออกแบบดีไหม แล้วก็ใส่ prompt เข้าไปอาบอกว่าอยากได้ห้องซักผ้านะครับสองคูหากว้างประมาณนี้ลึกประมาณนี้ขนาดภาพเป็น สิบหกต่อเก้า ก็ออกมาก็ได้ประมาณนี้ดูสวยดูดี แต่มีคำว่าแต่ละ แต่ ไม่รู้ว่าจัดจัดวางได้จริงแบบนี้ไหม เพราะว่าภาพ เอ ไอ มันไม่ได้มีเรื่องของมิติของอุปกรณ์ต่างๆ เช่น เครื่องซักผ้าจะต้องกว้างเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ ต่างๆ ที่มันวางให้เราดูเนี่ยมันวางให้สวยงาม พอเป็นไอเดียให้เราได้ ให้เราไปคุยกับสถาปนิกให้เราไปคุยกับมันมัณฑนากรหรืออะไรต่างๆ อยากได้ประมาณนี้ช่วยทำให้หน่อย แต่ไม่ได้แปลว่าเราออกมาแล้วเราจะได้แบบนี้ อีกวิธีหนึ่งนะครับ image to image image to image ก็คือว่าเราเอาภาพจริงของเรา ป้อนให้เขาดูก่อนนะครับ อย่างภาพซ้ายก็คือห้องว่างๆที่คาดว่าจะเอาไปทำห้องซักรีดนะครับ ห้องซักผ้า คราวนี้เราก็บอกว่าอ่าจากภาพนี้ช่วยทำเป็นร้านซักรีดให้หน่อยงั้นเราก็จะได้ภาพออกมา ตรงกับความเป็นจริงมากขึ้น ถ้าเราใช้ image to image มันก็จะมีความใกล้เคียงกับสิ่งที่เราเป็นมากขึ้นนะครับ มันไม่ได้จบแค่นั้น ไม่ได้จบแค่สร้างภาพ แต่พอเราสร้างภาพมาแล้ว มันไม่ได้perfect ครับ บางครั้งมันมีจุดเล็กน้อยที่เราจะต้องทำการแก้ไข เราชอบจริง ๆ เราชอบภาพนี้แต่มันมันมีจุดนิดหนึ่งอะแทนที่จะได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วถูกใจละไม่มันมันขาดไป ห้าเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีการแก้ไขภาพ ในการแก้ไขภาพเนี่ยมันก็จะมีหลายเทคนิค อันแรกที่อยากจะแชร์กันก็คือเรียกว่าเทคนิค in painting ครับ in painting ก็จะเป็นการกำหนดจุดที่เราจะต้องการแก้ไขนะฮะ เราก็จะป้ายสีตรงไหนที่เราต้องการแก้ไข แล้วก็ให้ เอ ไอ เนี่ยมันสร้างภาพทดแทนจุดนั้นขึ้นมาครับ อย่างที่สองเรียกว่า out painting out painting แปลว่าสมมุติว่าเรามีภาพภาพหนึ่งแต่มันเล็กเกินไป เราต้องการขยายภาพนี้ เราก็จะใช้เทคนิค out painting ที่บอกว่าให้ เอ ไอ ช่วยสร้างบริเวณรอบๆของภาพที่มันไม่มี มันไม่ได้มีอยู่จริง แต่ว่าให้ เอ ไอ สร้างขึ้นมาให้เรา และสุดท้ายก็คือการสร้างแบบ prompt based editing นะครับ ก็คือการแก้ไขภาพด้วยคำสั่งข้อความ อ่า อันนี้เป็น in painting ครับ เมื่อกี้เนี่ยเราจะเห็นว่าการสร้างภาพเนี่ยมันอิงจากภาพด้านซ้ายมือจริง แต่ว่าในการวางเนี่ยมันไม่ได้วางแบบที่เราต้องการ บางอย่างเราไม่อยากให้ไปแตะ มันก็ไปแตะทั้งภาพ เพราะฉะนั้นส่วนของ in painting นี่มันก็จะบอกว่า เราอยากจะวางเครื่องซักผ้าแถวนี้นะครับ บริเวณนี้กับบริเวณนี้ ตรงอื่นไม่ต้องตรงอื่นของภาพไม่ต้องไปแตะ ในส่วนของ in painting ก็คือจะช่วยทำให้กำหนดขอบเขตในการแก้ไข เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ตัวอย่างเครื่องซักผ้ามาวางอยู่ด้านข้าง คราวนี้ลองมาดู out painting กันครับ หลายคนอาจจะเคยเห็นภาพผู้หญิงคนนี้นะครับเป็นงานศิลปะ out painting ทำหน้าที่อะไรทำหน้าที่สร้างส่วนที่ไม่ได้อยู่ในกรอบทำหน้าที่สร้างส่วนที่นอกเหนือจากในกรอบออกมาก็คือ เอ ไอ ช่วยจินตนาการส่วนที่เหลือให้ ส่วนสุดท้ายก็คือ prompt based editing ด้านซ้ายมือนี่คืออะไร ด้านซ้ายมือคือเทคนิคดั้งเดิมครับที่เราทำกันก็คือใช้ Photoshop ในการตัดแต่งภาพนะครับ อันนี้เป็นการทำ face swap คือเปลี่ยนหน้า เราบอกว่าเราไม่ต้องแก้ไขโดยการที่เราต้องรู้คำสั่งและไม่ต้องรู้เครื่องมือละ มันง่ายขึ้น ไม่ต้องจำอะไรไม่ต้องสนใจแค่ prompt แค่บอก เอ ไอ ว่าอยากแก้ตรงนี้อยากได้แบบนั้นแบบนี้ เอ ไอ ก็จัดการแก้ไขให้ คราวนี้ภาพขวานี้คืออะไรเป็นการทดลองของผมครับ ผมทำรูปตัวสล็อตรูปตัวสล็อตเอามือไขว้กันเหมือนวูล์ฟเวอรีนนะครับจากรูปเนี่ยเราจะเห็นว่าเป็นรูปขาวดำผมก็ใช้วิธีการแก้ไขภาพที่โดยการบอก เอ ไอ นะครับ เอ ไอ ผมที่ผมทดลองมี สอง ตัว ตัวแรกก็คือ ChatGPT ที่พวกเราคุ้นเคยนะครับ หลายคนก็ชอบใช้ชอบเล่นกันอยู่ ตัวที่ สอง ชื่อว่า Flux Kontext สองตัวนี้ก็มีความสามารถต่างกัน อันแรกก็คือผมบอกว่าไหนขอลองเอาภาพการ์ตูนเนี้ยให้ตัวสล็อตเนี่ยใส่ชุดของ Wolverine แบบเวอร์ชัน comic นะ ชุดสีเหลืองนะครับ เราก็จะเห็นว่าด้านซ้ายกับด้านขวา เขาก็จะออกออกแบบมาต่างกัน แล้วก็เลยบอกว่า ให้ตัวละครตัวนี้ไปปีนต้นไม้ เพราะเป็นตัวสล็อตก็ต้องปีนต้นไม้เนาะ ก็ลองให้ไปปีนต้นไม้ ของ ChatGPT ก็จะทำออกมาแบบหนึ่ง Flux Kontext ก็จะออกมาอีกแบบหนึ่งโอเค คราวนี้เมื่อกี้ถือว่าเป็นแบบเบเบนะครับ แบบที่ทุกคนทำเป็นทำได้ง่ายไม่ต้องใช้ความรู้มาก ตรงนี้จะเริ่มเข้าไป ให้มันควบคุมได้มากขึ้น ปัญหาของการสร้างภาพบางครั้งเนี่ยเราไม่ได้บอกว่าเราต้องการภาพที่สวย เพราะ เอ ไอ ทุกตัวสามารถสร้างภาพที่สวยหมด ค่อนข้างสวยเลยแหละ เดี๋ยวนี้ไม่ไม่มีผิดหวังเท่าไหร่นะครับ ค่อนข้างสวยหมด แต่ปัญหาก็คือว่าไม่ได้ดังใจคำว่าไม่ได้ดังใจเช่นอะไร เช่นท่าโพส เราอยากได้ท่าเหมือนนักกล้ามนะครับ เบ่งกล้าม เราบังคับมันไม่ได้นะครับ เราอยากได้ท่าบัลเล่ นักบัลเล่เต้น ในลักษณะบางท่า เราใช้ prompt อธิบายบางครั้งทำได้ยากเหลือเกิน มันไม่ยอมออกมาในท่าที่เราต้องการ เพราะฉะนั้นมันก็เลยต้องมีเทคนิคหรือมีวิธีนะครับที่จะเข้าไปบังคับให้ภาพนั้นออกมาได้ตรงกับใจเรา อันนี้ผมเอาตัวอย่างมาให้ดู สอง แบบนะครับ อย่างแรกเนี่ยเขาเรียกว่า Open Pose Open Pose คืออะไร Open Pose ก็คือลักษณะของการทำตัวละครนะครับ ตัวละครเขาเรียก stick เหมือน stickman อะตัวที่เป็นไม้ขีดอะมีหัวกลมๆ แล้วก็มี แท่งแขนขา ตรงนี้เราจะดัดดัดท่าเขาได้ครับ ดัดให้เป็นท่าวิ่ง ท่ากระโดด หันเอียงหันซ้ายหันขวาต่างๆได้ พอเวลาที่เราดัดเรียบร้อยแล้ว เราก็ค่อยเอาตัวตัวละครตัวเนี้ยเข้ามานะครับ แล้วให้ เอ ไอ บอกว่า เอ ไอ ช่วยสร้างออกมาให้เหมือนกับท่าที่กำหนดให้ ตัวนี้ก็ออกมาเราก็จะได้เห็นภาพนักบัลเล่ต์ด้านซ้ายมือ เป็นตัวอย่างของการใช้งาน Open Pose ส่วนทางขวามือนะครับ ทางขวามือนี่เราเรียกว่าเป็น Scribble Scribble ก็คือเหมือนเด็กเด็กวาดรูปนะครับ ไม่ต้องวาดสวย ไม่ได้ต้องมีทักษะทางด้านการวาดภาพที่เก่ง แค่วาดร่างๆนะครับ อยากได้ประมาณนี้แหละ แล้วเดี๋ยว เอ ไอ ไปจัดการให้ตามภาพร่างที่เราวาด จะสังเกตดูว่านกเห็นไหมฮะ หน้าตาลักษณะของนกก็จะคล้ายกับภาพร่างที่เราสร้างขึ้นมานะครับ ดอกไม้หรือแมวก็เช่นกัน โอเค คราวนี้มาสู่ part ที่สองคือวิดีโอละ เราทำภาพนิ่งเสร็จ บางครั้งเราเอาภาพนิ่งมาต่อยอดต่อครับ เกิดเป็นวิดีโอขึ้นมา อย่างแรกก็คือ text to video ก็คือการที่เราพิมพ์ prompt อยากได้วิดีโอแบบไหน เราก็พิมพ์บอกไป เขาก็สร้างภาพวิดีโอขึ้นมาให้ อย่างที่เราเห็นเมื่อกี้ ก็คืออันนี้ก็เป็น prompt ที่เกี่ยวข้องกับวิทยาการทางการแพทย์ ฉะนั้นถ้าเกิดสมมุติว่าใครที่ทำธุรกิจที่อาจจะมีเรื่องของความไฮเทค มีเรื่องของอะไรที่แบบอยากจะทำแต่แบบนี้ถ้าไปจ้างเขาทำเป็นไงครับ ไม่ต้องคิดนะแพง แพงน่าดูเลย เราใช้ AI สร้างครับ อันนี้ผมถ้าผมจำไม่ผิดผมใช้ Sora ของ ChatGPT คราวนี้เมื่อกี้เป็น text to video คราวนี้เป็น image to video บ้าง image to video ก็คือการใส่ภาพต้นทางหรือปลายทางก็ได้นะครับ เราใส่ภาพต้นทางเราให้ AI มันสร้างภาพต่อเนื่องไป หรือเราใส่ภาพปลายทางครับ ปลายทางอยากให้เป็นภาพนี้แล้วให้ต้นทางเนี่ย gen ออกมาว่าควรจะเป็นยังไง AI ก็สามารถทำได้ ข้อดีของมันก็คือว่าบางอย่างเนี่ยเราจำเป็นต้องใช้ภาพจริง ยกตัวอย่างเช่น อาคารสถานที่ต่างๆเนี่ยเราอยากให้เป็นภาพจริง ถ้าเกิดเราใช้เป็น text to video บางครั้งมันออกมาไม่ตรง ออกมาไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นบางครั้งเราก็เลยต้องบังคับเขาด้วยภาพถ่าย พอภาพถ่ายมาปุ๊บ เราก็ให้เขา generate สร้างสิ่งต่างๆ มา บางทีก็จะเป็นมุมวิวโดรนครับ โดรนบินพาเที่ยวไปในที่ต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เราก็สามารถใช้ image to video ในการช่วยเหลือได้ สุดท้ายนี้ก็คือถ้าเราลองสร้างวิดีโอด้วยการเขียนโค้ดล่ะ เขียนโค้ดก็คืออะไรผมลองเอาให้อันนี้ผมให้Claude เขียนครับ ให้เราสามารถโยนวิดีโอลงไป โยนวิดีโอลงไปเสร็จแล้วให้ gen ออกมาเป็นจุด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 ป้ายรุ่นเก่าที่เป็นจุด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 นะครับแล้วให้มันขยับ เมื่อกี้เราก็จะเห็นว่านักบัลเล่เต้นยังไง ตัวจุดก็จะเต้นตามไปโดยการเขียนโค้ดด้านซ้ายมือนี่แหละครับเขาก็เรียกว่า vibe coding ก็คือไม่ได้มีความรู้เรื่องโค้ดแต่สามารถให้คอมพิวเตอร์เขียนอะไรง่าย ๆ ให้เราผลิตให้เราใช้งาน อันนี้ผมก็สามารถเอางานทั้งหลายเนี่ยไปสร้างรายได้ AI Music แล้วก็ Lip Sync นะครับ เคยเห็นอันนี้ไหมครับ นี่เป็นไวรัลเลยนะครับมาร์คซักเกอร์เบิร์กบอกว่าอะไร เอาโพสต์ของคนไทยมาโชว์ อย่าทำงานให้หนักอย่างใครเขา จงทำเอาที่เราจะทำไหว แอบไถเฟซส่อง story ส่ง reel แก้เบื่อไป แค่ทำงานรอเงินออกเท่านั้นพอ คุณมาร์คซักเกอร์เบิร์กโพสต์ คราวนี้เราทำไงล่ะ เราก็ลองเอามาสร้างเสียงดูซิ ตัวนี้เป็น AI ที่ชื่อว่า Suno Suno จะเก่งเรื่องของการสร้างเพลงครับ แล้วก็พอเราทำเสร็จเราก็เอามา lip sync ก็คือให้นางแบบ AI ของเราอะภาพนี้ gen โดย AI ให้นางแบบของเราเนี่ยพูดหรือร้องเพลง
อย่าทำงานให้หนักอย่างใครเขา จงทำเอาเท่าที่เราจะทำไหว แอบไลค์เฟซส่ง story ส่ง reels แค่เบิกไป แค่ทำงานรอเงินออกเท่านั้นพอ
นะครับ จะเห็นว่า จนมาถึงตรงนี้หลายอาชีพตกงานไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่า เอ ไอ สามารถทำอะไรได้แบบ ค่อนข้างน่าทึ่งมากนะครับ โอเค คราวนี้กลับมาดู ตอนนี้เราทำสร้างภาพเป็น เราสร้างวิดีโอเป็น เราสร้างเพลง แล้วก็ทำ lip sync เป็นเรียบร้อยแล้ว เราจะใช้ประโยชน์กับมันยังไงนะครับ อันนี้เป็นงานของผมเอง ก็คืองานเป็นงานวิจัยเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นนะครับ ผมอยู่แม่ฮ่องสอน เป็นจังหวัดที่มีพี่น้องชนเผ่านะครับ เยอะมากเลย โดยเฉพาะเผ่าไทยใหญ่กับเผ่ากะเหรี่ยง วันนี้ผมใส่เสื้อของชนเผ่ากะเหรี่ยงมา งานวิจัยของผมก็คือให้ เอ ไอ ช่วยชาวบ้านออกแบบ เพราะอะไร pain point ก็คือชาวบ้านเนี่ยชอบทำอะไรเดิมๆซ้ำๆ เคยทอผ้ายังไงก็ทอแบบนั้น ทำชุดยังไงก็ทำแบบนั้น ถามว่าคนกรุงเทพคนที่มีตังค์ จะซื้อเอาไปใส่ไหม ยาก เพราะฉะนั้นทำยังไงดี เราก็เลยต้องหาวิธีทำให้มันออกมาล้ำๆหน่อย วิธีก็คือผมก็สอนลายกะเหรี่ยง อันนี้ก็เป็น Data Set ของผมก็คือมีภาพของคนที่ใส่ชุดกะเหรี่ยงประยุกต์ มีภาพลายผ้ากะเหรี่ยง แล้วก็มีภาพของชุดที่แขวนไว้นะครับ เราก็ทำการสอน เอ ไอ ไอการสอนเนี่ยมันไม่ได้ว่าจะได้ดังใจหรอกครับ พังก็เยอะครับ train ก่อนนอน ตื่นมาดูอ้าวใช้ไม่ได้อะไรเงี้ย ก็โยนทิ้งไปทำใหม่ โยนทิ้งไปทำใหม่อยู่เงี้ยครับ บางครั้งได้ออกมาก็ยังยังไม่ได้ถูกใจ นะครับ มันก็จะเกิดเหตุการณ์เหมือนด้านล่างเนี่ยก็คือบางครั้ง บางครั้งไม่จำเลย ไม่จำลายเลย บางครั้งจำลายมากเกินไป จนไม่สามารถออกแบบอะไรใหม่ๆได้ ก็ยังไม่เจอจุดที่พอดี อันนี้ก็จะเป็นผลงานนะครับที่ เอ ไอ ออกแบบโดยใช้ลายกะเหรี่ยง โดยที่ผมก็ได้ไปคุยกับชาวบ้านไปถามชาวบ้าน ใช่ลายกะเหรี่ยงไหม ชาวบ้านบอกว่าใช่ลายกะเหรี่ยงโอเค เพราะว่างานบางอย่างออกมามันคล้ายแต่มันไม่ใช่ ชาวบ้านบอกไม่ใช่อ่ะเดี๋ยวลองมาดูครับ พอได้ภาพแล้วทำไงต่อดี จะเห็นว่า เอ ไอ ค่อนข้างเก่งนะฮะ ลายด้านหลังอะไรเขาก็ทำมาให้นะครับ ทั้งๆที่ผมถ่ายรูปด้านหน้าเฉยๆนะ ครับ ซึ่งชาวบ้านชอบใจ คือแค่เห็นมันออกแบบให้อ่ะเขาก็ทึ่งแล้ว ผมลองให้ชาวบ้าน ลองเทาเดาซิว่ามันจะออกแบบได้ใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ หลายคนก็เดาว่าจะใช้เวลาค่อนข้างนาน ปรากฏว่าพอเวลาทำให้เขาดู มันใช้เวลาแค่ภาพละประมาณไม่ถึงนาที อันนี้เขาก็อึ้งแล้ว เอามาเต้นอีกยิ่งอึ้งเข้าไปใหญ่เลยนะครับ ก็เป็นการที่เหมือนกับเปิดโลกให้ชาวบ้านรู้ว่า อ๋อ ตอนนี้มันมีเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆ ที่จะมาช่วยเขาแล้วนะครับ ให้มัน สะดวกขึ้นง่ายขึ้น ส่วนงานไวโอลินผมบางทีผมก็เล่นไวโอลินแล้วผมก็เบื่อ ผมก็อยากเปลี่ยนอารมณ์บ้างครับ แทนที่จะเอาตัวเองเป็นยืนสีไวโอลินเนาะ ให้ เอ ไอ เปลี่ยนผมให้เป็นโดเรมอนหน่อย ให้ใส่ชุดโดเรมอนนะครับ แล้วก็เอามาสีไวโอลิน แต่ว่าแน่นอนว่าคันชักต่างๆ มันจะไม่เหมือนที่มันควรจะเป็นนะฮะ แต่มันก็เป็นอะไรที่เล่นๆขำๆนะครับ ก็เป็นเป็นหนึ่งในงานอดิเรก ว่าทำเล่นนะครับ แต่ไอ้พวกเนี้ยทำเล่นไปเราก็เอาไปโพสต์เราไปโพสต์เกิดโชคดีมันไวรัลขึ้นมาก็สบายไปนะครับ เหมือนถ้าใครได้ยินเรื่องคลิปหั่นผลไม้แก้วอ่ะเป็นเด็กอยู่เลยนะครับ น่าจะได้เป็น สามแสนแล้วมั้งเพราะว่ามันเกิดไวรัลขึ้นมานะครับ ทั้งหลายทั้งปวงที่เราทำมาเราก็เอาไปสร้างรายได้ครับ เอาไปขายอาจจะบน Etsy อาจจะบน Adobe Stock นะครับ บน YouTube โอ้เยอะแยะมากมายเลยมีช่องทางในการหารายได้เพียบ
นี่ก็เป็นตัวอย่างส่วนหนึ่งของการนำ Generative AI มาใช้ในการสร้างภาพวิดีโอแล้วก็คอนเทนต์ที่เราสามารถนำไปต่อยอดเพื่อสร้างรายได้กันได้ด้วยนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณซอสหอยนางรมตราแม่ครัวที่ร่วมส่งเสริมความรู้ไอทีและเทคโนโลยีดีๆเพื่อชีวิตที่ดีขึ้นด้วยค่ะ อย่าลืมกดติดตาม subscribe กดกระดิ่งไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ กดเลยกดเลย กดเถิดนะ